รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ผมไม่ทราบครับ
ฮะนี่ลุงไม่รู้จักเขาเหรอเขาเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังเลยนะ
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ คนที่มีเงินและมีชื่อเสียงอย่างฉันเท่านั้นแหละถึงจะอยู่ได้
บนถนน ก้าวเดินได้ไร้จุดหมายร้อนแรม
นี่น้องดาวทำงานให้เรียบร้อยนะคุณเฟิร์นเขาไม่อยู่แล้วอย่าให้เขาว่าได้ว่าเจ้านายไม่อยู่และไม่ทำงานทำการกัน
รับทราบค่ะคุณตา
รู้จะไกลแค่ไหน จะสู้จะทนให้ได้ เหนื่อยล้าเพียงใดก็ยอม ในเมืองใหญ่ ห่างไกลบ้านเรา
หืมออกไปไกลๆนะตัวเหม็น
ขอโทษครับ
เอ้านี่ลุงก็กางให้มันดีๆสิตัวฉันโดนแดดหมดแล้วเนี่ย
ครับครับ
เดี๋ยวตัวฉันดำหมดรู้ไหมว่าค่าครีมของฉันเท่าไหร่
นี่ลุงครีมบำรุงหน้าของคุณออมเขาอะแพงกว่าเงินเดือนลุงอีกนะระวังระวังหน่อยนะลุง
รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ผมไม่ทราบครับ
ฮะนี่ลุงไม่รู้จักเขาเหรอเขาเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังเลยนะ
ขอโทษครับผมไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ต
กระจอก และนี่คุณเฟิร์นอยู่ไหมฉันจะมาพักที่นี่
ตอนนี้คุณเฟิร์นไม่อยู่ แล้วคุณได้โทรจองห้องหรือยังครับ
ไม่ได้จองแต่ฉันเป็นเพื่อนกับคุณเฟิร์น
งั้นก็คงเข้าพักไม่ได้หรอกครับต้องจองก่อน
หืมไม่ได้ยินเหรอว่าฉันเป็นเพื่อนกับคุณเฟิร์นทำงานไม่ได้เรื่องฉันโทรเองก็ได้ ฮัลโหลเฟิร์นฉันจะมาพักรีสอร์ทของเธออ่ะ เห็นรปภ.บอกว่าว่างนะ ได้งั้นฉันพักบ้านสีชมพูนะ โอเคโอเค ฮะ จะคุยกับรปภ.เหรอ คงไม่ได้หรอกนะเฟิร์นโทรศัพท์มือถือฉันแพงนะถ้าเขาทำตกแล้วจะทำยังไง โอเคจ้ะได้
ฮัลโหลครับคุณเฟิร์นครับครับได้ครับ
นี่ลุงโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ คนที่มีเงินและมีชื่อเสียงอย่างฉันเท่านั้นแหละถึงจะอยู่ได้
เอาลุงยืนทื่ออยู่นั่นแหละไปยกของหลังรถสิเอาไปสิลุงรถไม่ได้ล็อกนี่หนูไปเอาน้ำให้ฉันขวดหนึ่งสิเอาแก้วมาด้วยนะใบหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ขอบใจ ยืนทำอะไรล่ะ ไปสิ
ค่ะ เอ๊ะ ไม่สบายเหรอ แล้วทำไมกินยาต้องบด แปลกจังเลยแฮะ
ตาทำอะไรอ่ะ
สปริงเกอร์มันต่ำตาจะยกให้มันสูงขึ้น
ตา ผู้หญิงคนเมื่อกี้อ่ะ ตารู้จักปะ
ตาไม่รู้จักหรอกลูก
โหตา เขาเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังเลยนะ หนูอ่ะเป็นแฟนคลับเขาด้วย แต่เสียดาย ทำไมเขานิสัยแย่แบบนี้เนาะ
นี่แหละคนเราดูจากการแต่งตัวไม่ได้
จ้ะตา ตา หนูถามหน่อย ยาแก้อะไรเหรอที่เขาต้องบดใส่น้ำ
ถ้าไม่ใช่ยาแก้ท้องอืดก็เป็นยาสลบหนูไปเห็นจากที่ไหนมา
หนูเห็นผู้ชายคนเมื่อกี้เขาใส่ในน้ำอ่ะตา
ฮะจริงเหรอ
จริงจ้ะตา
อ้าว คุณทาวิน มาเสิร์ฟน้ำเองเลยเหรอเนี่ย
มาเหนื่อยๆครับคุณออม กินน้ำก่อนมา จะได้คุยเรื่องงานกัน
ก็ดีนะ ว่าแต่คุณทาวินล็อกคิวให้ออมแล้วแน่นะ
แน่สิ ผมจะหลอกคุณออมทำไม เดี๋ยวเย็นนี้เราคุยกันเรื่องสัญญาแล้วก็เซ็นได้เลยครับ
เอามาดูเลยไม่ได้เหรอคะ ออมจะได้รีบเคลียร์คิว
โอ้โหคุณออม เงินไม่ใช่น้อยๆนะครับ คุณออมจะรีบไปไหนเนะครับ ให้หายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยคุยกันนะครับ
ก็ได้ค่ะ พอดีช่วงนี้ออมต้องรีบใช้เงินนะคะ
ผมเข้าใจครับ ทานน้ำก่อนครับ
อืม
ดื่มเยอะๆเลยนะครับคุณออม
กินไม่ได้นะคะ
อะไรกันเนี่ย เข้ามาในห้องส่วนตัวฉันได้ยังไง ไม่มีมารยาท
เขาวางยาสลบไว้ในแก้วน้ำครับ
ใช่ค่ะ หนูเห็นกับตา
เอาอะไรมาพูด ยังผมเนี่ยนะจะวางยา คุณออมเขามีชื่อเสียงขนาดนั้นนะ
ใช่ พวกเธอไม่ชอบฉันนะสิ ถึงวางแผนให้ฉันทะเลาะกัน
ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองให้พี่ผู้ชายกินดูสิคะ
ฉันก็ไม่ได้เชื่อหรอกนะ แต่เพื่อความสบายใจ
เออ
ไม่กล้าละสิ เห็นไหม หนูบอกแล้วว่ามียาสลบจริงๆ
คุณทาวิน
เออก็ได้ นี่ไง ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
นั่นไง หนูบอกแล้วว่ามียาสลบ
เฮ้ยสลบอะไรไร้สาระปัญญาอ่อน
โห คุณทาวิน ออมตกใจหมดเลย ฉันจะฟ้องเฟิร์นให้ไล่พวกเธอออก ออกไป ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้ ออกไปสิ
ไปน้องดาวไปเร็ว
ไม่เป็นไรนะครับคุณออมถือว่าขำๆไปเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้ใหม่นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ น้ำในขวดเหลืออีกตั้งครึ่งนึง ออมกินในนี้ก็ได้ค่ะ
ตามสบายเลยครับคุณออม
นี่น้องดาวคราวหลังดูให้ดีๆนะเราเกือบจะตกงานแล้วนะ
ก็หนูเห็นเขาใส่ในแก้วจริงๆนี่จ้าตา
ยังจะมาเถียงอีกเขากินน้ำในแก้วแล้วเขาไม่เห็นเป็นไร
นั่นน่ะสิตา แปลกจัง น้ำในแก้วไม่มียา เป็นไปได้ยังไงนะ <gasps> หรือว่าอยู่ในขวด
เป็นไงครับคุณออม ชื่นใจดีไหมครับคุณออม
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยคุณจะทำอะไรฉันนะฉันจะแจ้งตำรวจ
แน่ใจเหรอครับคุณออม มันจะเสียชื่อเสียงเอานะ
ออกไป อย่าเข้ามานะ
นี่แหละครับคุณออม
จะทำอะไรฉัน โอ๊ย ทำอะไรอ่ะ
หยุดนะ
เฮ้ย บอยนะเฮ้ย
ไปช่วยผู้หญิงก่อน
ค่ะตา
บอย
คุณออม ตา
บอย
ตา
ไปช่วยผู้หญิงก่อน
คุณออม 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 ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะ ตอนนี้คุณออมปลอดภัยแล้ว ขอบใจนะที่ช่วยพี่ไว้ ไม่เป็นไรค่ะ หนูเป็นแฟนคลับพี่อยู่แล้ว จริงๆแล้วคนที่พี่ควรจะขอบคุณ คนที่เสี่ยงชีวิตช่วยพี่ไว้ ก็คือคุณตาหนู ขอบคุณนะคะที่ช่วยออมไว้ และก็ต้องขอโทษด้วย ที่วันนี้ออมดูถูกคุณลุงเอาไว้
ไม่เป็นไร แต่ลุงอยากจะขอสอนหนูสักนิดหนึ่ง
ค่ะ คุณลุงพูดมาได้เลยค่ะ
คนเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงิน มีชื่อเสียง มันก็อยู่ได้นะ ขอให้เป็นคนดีแล้วก็อยู่รอดนะ
ค่ะ
และอย่างหนึ่งคนบ้านนอกอย่างเราแต่งตัวบ้านนอกบ้านนอก แต่ก็ไม่เคยทำร้ายใครนะ
ค่ะ คุณลุง คุณออมค่ะ หนูขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ ได้สิ โทรศัพท์อยู่ไหนอะงั้นเอาของฉันก็ได้ มา คุณลุงขามาถ่ายด้วยกันค่ะ คุณลุงขามาถ่ายด้วยกันสิคะ ตามมาดิมาเร็วสองนิ้วค่ะ นี่ตาทำท่านี้ด้วย หัวใจหัวใจ 1 2 3
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจ
จำไว้นะครับ อย่าเอาความมีชื่อเสียงมาหวังผลประโยชน์ส่วนตน เพราะมันคือการเห็นแก่ตัว และอาจจะส่งผลให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วย ยิ่งถ้าเป็นคนที่มีหน้าตาในสังคม ยิ่งต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คนอื่น เพื่อให้สังคมเราดีขึ้น และน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน